ต้นกวักมรกต ชื่อวิทยาศาสตร์ ซามิโอแคลคัส ซามิโอเฟอเรีย ลอต แองเกิล ชื่อวงศ์ อาเรซีอี ลักษณะวิสัย ไม้อวบน้ำ ลักษณะเด่นของพืช ต้นไม้อวบน้ำ ลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดิน สีน้ำตาลอ่อน ใบเขียว ประกอบแบบขนนก ใบย่อยรูปไข่ โค้งมน ปลายแหลม ขอบเรียบ ก้านใบย่อยสั้น แผ่นใบเรียบ หนา สีเขียวเป็นมัน ออกดอกเป็นช่อแบบเชิงลด มีกาบคล้ายดอกหน้าวัว ดอกสีเหลืองนวลแกมเขียวอ่อน กาบสีเหลืองนวล ก้านใบสีเขียวนวล อวบน้ำ ช่อดอกประมาณ 5-10 เซนติเมตร ไม่พบผล บริเวณที่พบ หน้าอาคารตึกศูนย์วิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต